สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ Facebook Fanpage ทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผม ผู้ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ครับพบกับผมรันไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับพบกันช่วงเช้าๆนะครับผมของวันพฤหัสครับที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า ครับ วันนี้ครับเรามีสินค้าครับผมได้มานำเสนอเป็นรถไถรุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที นะครับผม ตัวนี้ครับผมจะเป็นรถไถคูโบต้า สี่สิบห้า แรงม้านะครับผมเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับผมพวงมาลัย power ขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel นะครับผมมาพร้อมอุปกรณ์นะครับชุดดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนหลังครับชุดผานหลังจะอยู่ฝั่งนู้นเขาจะเป็นตัวสีส้ม ตรงกลางนะครับผานหลังก็จะเป็นทำสีมาบ้างนะครับผม ครับตัวนี้ครับผม รถเพิ่งมาครับผมเราก็ มาเช็คนะครับผมก็จะมีใส่หลังคาใส่ท่อใส่เบาะใหม่นะครับผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่นะครับผม ตัวนี้ครับเป็นรถไล่ครับสภาพเดิมๆรถคันนี้นะครับผมตำหนินะครับผมตำหนิจะมีแค่ว่ากระทะล้อไม่สวยเฉยๆนะผมย้ำนะครับรถคันนี้มีตำหนิแค่กระทะล้อไม่สวยอย่างอื่นเต็มระบบครับเครื่องเกียร์ดีนะครับผม ไม่สวยยังไงนะผมก็จะเป็นแบบนี้ครับเจ้าของเดิมนะครับผมถามว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะครับเจ้าของเดิมไปเชื่อมตัวกันสึกน็อตมาแบบไม่ได้ตัดวงเหล็กใส่นะครับผมไม่ได้ตัดวงเหล็กใส่ใช้แหวนเชื่อมรอบ รูน็อตไว้เฉยๆครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับใช้งานได้ปกตินะครับผม นะครับผมตัวนี้ก็ เครื่องเกียร์ดีนะครับผมระบบน้ำไม่วนไม่ดันนะครับผมระบบท่อระบายไม่มีควันขาวนะครับผม ตัวนี้นะครับผมใช้งานมานะครับผมเดี๋ยวพาเดินดูรอบรอบคันก่อนนะครับผม สีสันเดิมนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ใช้งานมา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับผมตัวนี้เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับผมดูเลยครับผม เนี่ย เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับผมสีสันเครื่องเดิมนะครับผมท่อนคลัตช์มีรอยแกะเปลี่ยนคลัตช์มานะครับผมเกียร์ไม่มีรอยแกะชุดคานหน้า ไม่มีรอยซ่อมหนักมานะครับผมช่วงล่าง สวยนะครับผม ระบบหางหางหลังขึ้นลงปกตินะครับผมหางหลังขึ้นลงปกติ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวโซ่นี้ให้ใหม่นะครับผมโซ่ตัวนี้ให้ใหม่แล้วก็แขนกลางให้ใหม่ ชุด พี ดี โอ สวยครับท่อนท้ายไม่เคยแกะนะครับผมท่อนท้าย สภาพยางนะผมสภาพยาง สภาพยางก็ถือว่าโอเคดีอยู่นะครับผม ยางก็ถือว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเครื่องเกียร์พร้อมใช้งานนะผมราคานะครับผมตัวนี้อุปกรณ์หน้าหลังอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดที่หาอยู่นะครับผมรถคันใหญ่ๆราคาเบาๆครับผมก็มีคันนี้นะครับผมเดี๋ยวคันนี้เราจะทำสีใบดันชุดใบดันให้ใหม่นะครับผมเราจะทำสีใบดันให้ใหม่นะครับสีตัวเราจะเน้นเป็นสีเดิมนะครับผม ครับเปลี่ยนชุดดันดินหน้าให้ใหม่นะครับผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่นะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมราคานี้เราจะส่งฟรีสองร้อยกิโลแรกด้วยนะครับผมราคานี้จะส่งฟรีสองร้อยกิโลแรก เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจสั่งจองครับผมก็ติดต่อสอบถามนะครับผมศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับผมสามารถโทรเข้ามาสั่งนะครับผมถามรายละเอียดแล้วก็จองไว้ได้ครับผมวันนี้ครับเราก็จะลงมือทำชุดสีใบดันคานคานดันดินแล้วครับผม ก็พร้อมขายครับผมพร้อมขายในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจจริงๆครับผมโทรมาจองได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบเครื่องยนต์ฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับว่า รถคันนี้ครับผมเครื่องยนต์แน่นหรือเปล่าควันขาวหรือเปล่าระบบไฮดรอลิกดีไหมครับเดี๋ยวมาลมชมกันเลยครับ ตัวนี้นะครับผมระบบเครื่องเกียร์ดีครับผมแน่นวิ่งไม่หอนเลยครับผมคันนี้ครับผม ระบบน้ำไม่วนไม่ดันนะครับผมไม่มีระบายนะครับผมระบบไฟออกครบนะครับผม ตัวนี้ครับผมราคาก็สุดคุ้มครับหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับผมติดต่อสอบถามได้เลยครับผมศูนย์แปดสองแปดเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองครับศูนย์แปดสองแปดเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองครับผม สภาพสวยเดิมโรงงานเลยครับผมตัวนี้ เราขายตามสภาพนะครับผมถ้า เอฟ ซี ที่จะให้ปรับสภาพรอบคันก็ ราคาก็คุยกันอีกทีนึงนะครับผม ทำสีรอบคันก็จะปรับให้นะครับผม แต่ทางร้านก็เน้นว่าสภาพเดิมแบบนี้นะสำหรับท่านใดที่มองหารถสภาพเดิมๆแห้งๆก็คันนี้เลยครับผมราคาไม่แพงหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทครับผมเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือสองร้านไอแท็กเตอร์ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ได้มารีวิวสินค้าของดีราคาถูกนะครับผมเพื่อ เอฟ ซี นะครับผมเอาไปใช้งานนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทางร้านก็ขอจบการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ